ง ชวนฟิตนะครับวันนี้ออกกำลังกายนะครับ ที่สนามไทยญี่ปุ่น ดินแดงนะครับก็ เป็น New Normal นะฮะอันนี้ต้องเข้ามาระบบ คัดกรองนะครับมีการเว้นระยะห่างมีการ วัดอุณหภูมินะครับแล้วก็มีการ กดนะครับเว็บไทยชนะหรือว่าเช็คอินนะครับออกก็ต้องเช็ค เอาออกนะครับเดี๋ยวจะพาตอนนี้สนามไทยญี่ปุ่นล้างมือนะฮะนี่ เป็น hand wash นะครับเป็นที่ล้างมือนะฮะ ล้างมือนะครับ ล้างมือนะครับล้างมือนี่เราแฝงใส่ชุด ล้างมือนะครับล้างมือ ล้างมือวันนี้นะแฟงใส่ชุด ออกกำลังนะครับขี่เจ้า ทองรุ่งเรืองมานะครับเลยใส่กันกระแทกนะครับก็ เป็น นี่นะครับเป็นการออกกำลังกายนะครับที่จะเห็นว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงหน้าฝน หญ้าเขียวขจีแล้วก็สนามได้พักฟื้นหลังจากโควิดนะครับก็จะมี คนที่เข้ามาออกกำลังกายนะครับซึ่งตอนนี้ก็จะเห็นว่าเริ่มมีคนออกกำลังกายมากขึ้นนะครับก็อาจจะมีการผ่านระบบคัดกรองนะครับทำให้ ประชากรไม่หนาแน่นมากก็เป็น ปอดของคนกรุงเทพนะครับอันนี้ก็วันนี้น้าแฟรงก์ก็จะพา ไปชกมวยนะครับเช้าก็มาออกกำลังกายนะครับก็ถือว่าสนามไทยญี่ปุ่นดินแดงก็เป็น แหล่งที่ดูแลนะครับชุมชนดูแลสุขภาพซึ่งประเทศไทยของเรานั้น ก็ต้องชื่นชมในเรื่องของการแก้ไขปัญหา วิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า นะครับซึ่งตอนนี้เราไม่มี คนติดเชื้อในภายในประเทศเนี่ยก็ ร่วมเป็นเดือนกว่าแล้วนะครับก็สามสิบกว่าวันแล้วก็ต้องขอบคุณแต่ว่าดูบรรยากาศของ สถานการณ์ทั่วโลกก็ยัง ยังเป็นล้านๆคนนะครับเพราะฉะนั้นเรากาดอย่าตกนะครับวันนี้นะแฟงไปไหนก็ต้องใส่แมสนะครับใส่แมสวันนี้ต้องต้องใช้เสียงก็เลยขออนุญาตลดลงนิดหนึ่งนะครับก็ ออกกำลังกายกันนะครับเขาบอกต้องมีการออกกำลังกายมีอาหารที่ดีนะครับมีอากาศดีนะครับสามสี่อารมณ์ดีนะครับแล้วก็ต้องมีความ อะไรมุมานะมีวินัยนะครับซึ่งคนไทยยุคใหม่ก็จะเห็นว่าหลายคนก็จะมาออกก็มีกิจกรรมตอนนี้เดินวิ่งนะครับแล้วก็บางที่ไทยญี่ปุ่นก็จะให้ ให้ ดำเนินการเช่นศูนย์เพาะกายที่น้าแฟงไปออกประจำนะครับก็ยังมีการซ้อมมวยมีการเล่นเวทนะครับหรือการไปใช้ใน โรงยิมนะครับก็ต้องมีบัตรสวัสดิการแสดงตัวอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ก็ ฝากพี่น้องนะครับรายการของน้าแฟงนะครับก็ ยังมีช่องของ Facebook ยังมีช่องของ YouTube นะครับก็รายการน้าแฟงชวนชิมรายการน้าแฟงชวนเที่ยวรายการ น้าแฟง ชวนปั่นชวนขับ biker นะครับ แล้วก็น้าแฟรงก์ก็เป็น fighter boxer นะครับ ก็ฝากพี่น้องได้ติดตามทั้งช่อง YouTube แล้วก็ช่อง Facebook นะครับ รายการของเราไม่มีพิษมีภัยนะครับ และน้าแฟรงค์ชวนออกกำลังกายนะครับ มีแต่สิ่งดีๆให้ท่านนะครับ คิดดีทำดีแล้วก็อารมณ์ดีนะครับ ขอบคุณสำหรับแฟนคลับที่ติดตามน้าแฟรงค์กดติดตาม subscribe แล้วก็กดติดตาม YouTube ช่องใหม่ของน้าแฟรงค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ